ຂ້າມຍອມຕົວ.
ຍັງຊິກໍ່ທາງໃດກ່ອນຊ່າງ?
ກໍ່ນີ້
ບໍ່ ກໍ່ທາງນີ້ກ່ອນບໍ່?
ເອີ ກໍ່ຫ້ອງໝົດເລີຍແຫຼະ
ມື້ນີ້ນະ. ປາດໂທ້ ຈັກຊິໄດ້ສ່ຳໃດແດ່ເນາະ.
ວ່າຊິໄດ້ເຫັນໄປເບິ່ງກ່ອນ.
<laughs> ຍັງວ່າບໍ່ຖືກເນາະ. ສະບາຍດີສາວແຕວ ກິນເຂົ້າເຊົ້າແລ້ວ?
ຍັງຢູ່.
ໂອ້
ໂທຖາມບ່າວເພິ່ນກ່ອນ
ເພາະວ່າຊ່າງມາເນາະ ທາງສາວແຕວເພິ່ນກໍເລີຍໂທບອກບ່າວຕຽງ.
ໂດຍ ເອື້ອຍ ວ່າຊິໂທຫາບ່າວຕຽງ ຢ້ານຊິລົບກວນເພິ່ນ ເພາະວ່າຊ່າງເພິ່ນມາ ວ່າຊິກໍ່ເຮືອນ.
ອັນໃດ ບ່າວຕຽງຍັງບໍ່ຕື່ນເນາະ ຕອນນີ້ນ້ອງເອີຍ.
ໂດຍ.
ເອີ ສາວແຕວລູກ ສະບາຍດີກັນ.
ໂດຍ ສະບາຍດີລູກ.
ແມ່ຍ່າເຈົ້າ ແມ່ຍ່າເຈົ້າລູກ. ເອີ ແມ່ຍ່າເຈົ້າ. ພໍ່ຊ່າງເພິ່ນມາບໍ່ມື້ນະ?
ໂດຍ ພໍ່ຊ່າງມາມື້ນີ້. ກໍ່ເລີຍບໍ່ເອື້ອຍ?
ເອີ ຊິໄປຢູ່ໜ້ອຍນະ.
ໂດຍ.
ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິດສຸຜູ້ສຸຄົນ ເບິດສຸໝ່ອງສຸບ່ອນ ກະຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງສາວບຸນຫຼາຍຄືເກົ່າຄືເດີມເນາະ. ເປີດກ້ອງມາກະຕອນນີ້ກະຢູ່ທີ່ເຮືອນຊີຊານສາວແຕວເນາະພີ່ນ້ອງ. ກະຄືມື້ວານນີ້ກະບໍ່ໄດ້ມາເນາະ ກະມື້ນີ້ເນາະ ກະຊື້ຫອຍເຊີຣີເນາະພີ່ນ້ອງ ມາຝາກມາຕ້ອນທາງສາວແຕວເພິ່ນ. ກະຄືເຫັນໃນຄລິບເນາະ ກະທາງສາວແຕວເພິ່ນກະມີພີ່ນ້ອງເນາະ ກະມາສະແດງຄວາມຍິນດີນຳ ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າເຮືອນເພິ່ນກໍ່ເນາະ ກໍ່ມຸງຫຼັງ. ປ້າ ສະບາຍດີເດີຊ່າງ ມາແຕ່ເຊົ້າຄືກັນເນາະ. ມື້ວານນີ້ກໍມາບໍ່? ໂອ້ ໂອ້ ຖືວ່າບໍ່ໄດ້ພົບພໍ້ໜ້າຕາກັນຫຼາຍມື້ພໍສົມຄວນເນາະ. ໂອ້ ທາງສາວແຕວເພິ່ນກໍເປີດນ້ຳຖ້າລໍຊ່າງແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັກເພິ່ນເວົ້າຫຍັງກັນເນາະ ເພິ່ນເຈີໜ້າກັນກະຟັງບໍ່ອອກເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ສາວແຕວລາວສີດນ້ຳເນາະ ພື້ນມັນກໍບໍ່ຄວັນຄັກແລ້ວບາດນີ້. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາຕອນນີ້ເພິ່ນຈຸໄຟ ຄວັນມັນໜາວເນາະ ອາກາດມັນໜາວ. ຍັງຊິກໍ່ທາງໃດກ່ອນຊ່າງ?
ກໍ່ນີ້
ບໍ່ ກໍ່ທາງນີ້ກ່ອນບໍ່?
ເອີ ກໍ່ຫ້ອງໝົດເລີຍແຫຼະ
ມື້ນີ້ນະ. ປາດໂທ້ ຈັກຊິໄດ້ສ່ຳໃດແດ່ເນາະ.
ວ່າຊິໄດ້ເຫັນໄປເບິ່ງກ່ອນ.
<laughs> ຍັງວ່າບໍ່ຖືກເນາະ. ສະບາຍດີສາວແຕວ ກິນເຂົ້າເຊົ້າແລ້ວ?
ຍັงຢູ່.
ໂອ້
ໂທຖາມບ່າວເພິ່ນກ່ອນ.
ໂທຖາມໃຜນະ?
ເຮົາຈັບຈີໂຕ້ບຸດເຊື່ອ.
ສະບາຍດີເດີສາວແຕວ.
ໂອ້ຍ
ຄືບໍ່ໜາວແທ້ ຂ້ອຍໂດດຂ້າງກະຕ່າຍສັ່ນວັບຢູ່.
ໂທຖາມບ່າວຕຽງ. ໂອ້ ວ່າບອກເພິ່ນວ່າຊ່າງມາບໍ່?
ຂຶ້ນເໜືອຍັງບໍ່ທັນລົງມາ.
หนาวเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ป๊าด ลมแฮงพอสมควร
มีสัญญาณอยู่บ่ ว่าสาวแต๋วก็
มาตอนนี้เนาะ ตอนเช้าทางสาวแต๋วเพิ่นก็ซักเครื่องอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มันหนาวเนาะ เพิ่นก็ก่อกองไฟ ติดอยู่บ่สาวแต๋ว
ติดอยู่
เพิ่นตื่นแล้วบ่ บ่าวเตียง
ยังบ่เห็น
ไปเหนือให้อากาศสิหนาวเนาะ
ยังบ่เห็นสายงาน
ขนาดอยู่บ้านเฮาก็ยังลมแฮง ไปเหนือนี่ป๊าดโธ่ จักสิหนาวส่ำใด
ลงมันลง เริ่มเฮ็ดแล้ว
สิเริ่มก่อทั้งสองข้างพี่น้องเอ้ย ทีแรกข้อยว่าสิซื้อหวายมาฝากสาวแต๋ว ข้อยย้านเจ้าบ่กิน กินอยู่บ่ ย้านว่ากินบ่เป็นน่ะ
แม่น
ก็จับวาง จับวาง ลาวกินเป็นบ่วะ เพราะว่ายังบ่เคยถามเจ้าจักเทื่อว่าเคยกินหวายบ่หั้นน่ะ
เคยอยู่
ทีแรกเพิ่นว่าสิซื้อ เพิ่นว่าย้านว่าสาวแต๋วลาวบ่กิน แต่ว่า <laughs> จะว่าขม เลยซื้อหอยเนาะ ก็
ก็เลยซื้อหอยเชอรี่มาฝาก ติดแต่เพิ่นบ่ฮับบ่
ย้านเพิ่นนอน โทรหาเอื้อยก่อน
แม่น สงสัยเพิ่นยังบ่ตื่น เพราะว่าช่างมาเนาะ ทางสาวแต๋วเพิ่นก็เลยโทรบอกบ่าวเตียง
โดย เอื้อย ว่าสิโทรหาบ่าวเตียง ย้านสิรบกวนเพิ่น เพราะว่าช่างเพิ่นมา ว่าสิก่อเฮือน
ใน บ่เตียงยังบ่ตื่นเนาะ ตอนนี้น้องเอ้ย
โดย
เออ สาวแต๋วลูก สบายดีกัน
โดย สบายดีลูก
แม่ย่าเจ้า แม่ย่าเจ้าลูก เออ แม่ย่าเจ้า เออ พ่อช่างเพิ่นมาบ่มื้อน่ะ
โดย พ่อช่างมามื้อนี้ ก่อเลยบ่เอื้อย
เออ สิไปอยู่หน่อยน่ะ
โดย โดย
ย่าลูก ย่าเจ้าน่ะลูก ย่าเจ้า
โดย ส่ำนี้เด้อ
โอเค โอเค โดย เดี๋ยว
โดย
แต่ว่าอันเขียนไม่บอกเพิ่นก็ได้ แต่ว่ามาช่างเพิ่นมาเฮ็ด
โดย
โอเค โอเค
โทรหาบ่าวเตียงเพิ่นบ่ฮับเนาะ เพิ่นยังบ่ทันตื่นเนี่ย
เพิ่นยังบ่ทันตื่น
โทรบอกสาวบุญบ้านนา คือสิแม่นเสียงสาวบุญบ้านนา
เพิ่นยังอยู่เฮือนอยู่เนาะ เสียงน้องน้ำผิงแซวๆ อยู่ คือว่าเนาะ มื้อนี้ก็วันอาทิตย์ ทางสาวบุญเพิ่นก็จะตื่นสวยแน่เนาะ เพราะว่าปกติก็ไปส่งน้องน้ำผิงไปโรงเรียน
ไปไสเบิดได้เมือได้บ่น้องสาวน้องชายบัดนี้
ไปส่งขึ้นรถแต่เช้า
โอ้
บ่าวโพนั่นบ่
โดย
โอ้ คิดว่าเพิ่นสิกลับแต่มื้อนั้นเนาะ
ว่าสิกลับแต่วานนี้ก็เลยน้องสาวมาหา
น้องสาวผู้นั้นน่ะอยู่ไสอะน่ะ
อยู่บ้านหนองกึม
บ้านหนองกึม
โดย
ฟังชื่อ
เมือบ่เลย
ฟังชื่อคือสิไกลเนาะ บ้านหนองกึม อา สาวแต๋ว หอย คันซั่นก็เอาไปแช่น้ำไว้ก่อน หอยเชอรี่ หรือว่าสิต้มตอนเช้าเลยก็ได้ ล้างเลยก็ได้
อุ้ย หนาวเด้อ ข่อยบ่ได้บ่ได้ยินมา สาวนวลมาฮอดแล้ว ตามหลังกันมา
พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็หนาวหนาวเนาะ ทางสาวบุญหลายก็ซื้อหอยเชอรี่เนาะมาฝากเพิ่น
มาเล่นนำมันน้องสาว สาวแต๋วก็เมือซ้ำเนาะ
โอ้ ถ้ามามื้อวานนี่ก็คือสิเห็นน้องสาวแต๋วเนาะ ก็เห็นแต่ในคลิปเพิ่นถ่ายลง โอ้ย วันนี้ป้าสาวแต๋วมีน้องมายินดีนำแหละ
สาวแต๋ว มื้อนี้วันศีลคือบ่เห็นคนลงมาตักบาตรอยู่วัดบ่
เจ้าขึ้นหมดแล้ว
โอ้ ลงมาแต่
เลิกไวเนาะ
นี่เนาะ
ทางบ้านข่อยยังบ่เตื้องส่ำนี่ สวย
มันบ้านน้อยแน่
อ๋อ เพิ่นเลิกไว คือว่าตอนนี้ก็ 9 โมงเนาะสาวแต๋ว บ้านน้อยเนาะ ก็ลงมาเด็กน้อยเพิ่นก็เทศน์
บ้านใหญ่เนาะ
ก้อยเนาะ หรือว่าบางคนก็ก้อยกินเนาะ หอยเชอรี่ ป๊าด ผู้เวียกบ้านเวียกเฮือนเพิ่นพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเพิ่นมาโลดได้หยังเด้ สู่น้องนุ่งกินเนาะ ถ้วยชามเต็มอยู่
แต่ว่าค่าอยู่หอยเชอรี่ เฮาอยากต้มโลดก็ง่ายเนาะ ถ้าเป็นหอยจูบนี่ต้องแช่หลายน้ำ
หอยเชอรี่นี่มันตุ้ยบ่ซะล่ะ
แล้วแต่หนอง ถ้าว่าหนองมันนั่นมันก็ตุ้ย เนาะสาวแต๋ว
ล้าง
โดย ถ้าว่ามันอ้วนเนาะ มื้อแลงสิซื้อเมือเนาะทุกคน แต่ว่าเฮายังบ่เคยซื้อกับเจ้านี่จักเทื่อ ป๊าด โอ้ เปิดน้ำแล้วพี่น้องเอ้ย ป๊าด ผักกาดเพิ่นบงเนาะ เพิ่นบงกะเริ่มแล้วทุกคนเลย เริ่มติดแล้วก็เริ่มเป็นกกใหญ่แล้วเนาะ คั้นส้มผักนี่ ป๊าด แซ่บขนาดเนาะ ผักบ่อนที่เพิ่นถอนเบิดแล้วก็ระบายลงนี่เนาะ เพื่อบ่ให้ต้นไม้หรือว่าผักในนี่มันเน่า เสื้อซักเหลือแต่ไล่น้ำบ่สาวแต๋ว
เฮ็ดหยังสู่น้องสาวน้องชายกินมื้อคืนนี้สาวแต๋ว
ตำบักถั่ว
ตำบักถั่ว
อาหารบ้านเฮาเนาะ ตำบักถั่ว ວ່າຊິລ້າງຕອນກາງຄືນ ມັນໜາວເນາະ ລ້າງຕອນເຊົ້າສວຍໆແດ່.
ລະວັງເດີ ໄປເຈົ້າ ເຈົ້າວ່າລົງຈະປຽກເນາະ.
ມື້ນີ້ກໍງຽບແດ່ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ມື້ນີ້ກໍລົມ ລົມ ເມື່ອວານນີ້ກໍລົມເນາະ ກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ມາ ເພາະວ່າມັນກໍຂັບລົດຍາກເນາະທຸກຄົນ. ມື້ນີ້ກັບມື້ວານ ສາວແຕວວ່າມື້ໃດລົມແຮງ?
ລົມແຮງນີ້. ມື້ນີ້ຄືຊິໄຄແດ່.
ໄຄບໍ່? ຂ້ອຍວ່າແຮງເດ້ມື້ນີ້.
ວານກັບມື້ຄືນນີ້ແຮງ.
ແມ່ນ ວ່າຊິມາຫາສາວແຕວ ລົມແຮງເຫຼືອເກີນມື້ວານນີ້ກະ. ລູກຊາຍເພິ່ນນີ້ຕື່ນມາແລ້ວແມ່ນຫາເລາະຫຼິ້ນແລ້ວເນາະ ກັບພໍ່ເຖົ້າເພິ່ນ. ປ່ອຍໃຫ້
ໄປກ້ານຂຽດບໍ່ມື້ຄືນນີ້ເນາະ ໜາວເຈົ້າ.
ຂຽດໝູເນາະສາວແຕວ ຂຽດໝູເຂົ້າຂຸມໄດ້ ລົງຂຸມໄດ້ເນາະ ໄປຫາຂຸດຂຽດ.
ໜາວ.
ບໍ່ ຖ້າວ່າເຮົາຫາຍາມກາງເວັນຫັ້ນນະ ມັນລົງຂຸມ. ສາວແຕວເຄີຍຫາຢູ່ບໍ່?
ເຄີຍຢູ່.
ເພາະວ່າບາງຄົນເພິ່ນກໍຫາໄດ້ ໄດ້ວ່າຊັ້ນ ແບບວ່າມັນແບບມັນລົງໃນຂຸມທີ່ເຮົາຂຸດກະປູອີ່ຫຍັງຫັ້ນນະ. ທາງບ້ານນີ້ກໍມີຄົນໄປຫຼິ້ນບຸນທາດຢູ່ບໍ່ສາວແຕວ?
ມີຢູ່.
ໂອ້ ລົດສາຍທາງໄດ້ໄປເນາະ.
ໂດຍ.
ເພິ່ນເກັບຄົນລະເທົ່າໃດສາວແຕວ?
ຈັກນຳເພິ່ນ.
ມື້ສຸດທ້າຍແລ້ວມື້ນີ້ເນາະ ເພງ ຄິດຢາກໄປຢູ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ແຕ່ວ່າມັນກະໄກເນາະ ກະບໍ່ຄ່ອຍມີ
ທຳຄວາມສະອາດໝ່ອງນັ້ນ
ເງິນມີທອງເນາະ ກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ໄປ. ກໍຊິມາເບິ່ງທາງຊ່າງເພິ່ນເຮັດວຽກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ປາດ ຊ່າງກະໜາວມາກະກອດຕອດເຈາະແຕະແຈດເດ້.
ເດີ ພໍ່ເດີ.
ເປັນຈັ່ງໃດພໍ່ ພັກຫຼາຍມື້?
ຕັ້ງແຕ່ເຮົາກໍມາແທນເຂົາມື້ນີ້.
ເອົ້າ ເຈົ້າມາໃໝ່ບໍ່?
ມາໃໝ່.
ແທນໃຜນະ? ແທນຜູ້ໃດນະ?
ແທນເປ.
ແທນຕາເອກ.
ຕາເປ ຕາເປ
ຕາເປ. ໂອ້ ຜູ້ນັ້ນຫັ້ນບໍ່?
ໂອ້ ສູງ
ລາວໄປໃສນະ?
ລາວໄປເຮັດວຽກ.
ອໍ ເຈົ້າເປັນຍາດລາວບໍ່ ຫຼືຈັ່ງໃດ?
ເປັນຍາດນັ້ນແຫຼະ.
ຄັນມາແທນແບບນີ້ ເພິ່ນໃຫ້ເຈົ້າວັນເທົ່າໃດນະ?
ເອີ ຈະຫາກະຊິມາ
ແບບຫາກະມາມື້ແລກບໍ່?
ເຈົ້າ ເຈົ້າ.
ໂອ້ แต่มามื้อแรกเริ่มก่อเนาะ แม่นเลยลุยกับปูนเลยมามื้อแรก
เพิ่นไปใช้อันเพิ่นเจ้าจะมาแทนเพิ่น
ต้องไปใช้ไปเวียก
เออมื้ออื่นเจ้าก็สิมาอีกบ่หรือว่ามาแทนแต่มื้อนี้
มาคู่มือนะ
จนว่าเพิ่นว่างพู้นแหล้วเนาะ
แล้วพวก
โอ้
แต่มึงบ่เคยเวียกเคยงาน เจ็บเป็นเรียอุ่นเลยก็
<laughs>
ก่อน
รอไผบัดนี้ยังจักคนมันยังบ่ทันมาครบ
ยัง3 4 จากแล้วมาใหม่ก็บ่จัก จากเพิ่น
โดย
เพิ่นชวนเฮ็ด
โอ้หายังบ่ฮู้หยังเนาะ มีแต่แบบว่าถ้าทางสร้างผู้เพิ่น
เออ
มาก่อนเริ่มลงมือ
เริ่มมือนี่
เฮาถ้าตามหลังเพิ่นเนาะ
เพิ่น
<laughs>
สั่งเฮ็ดหยังก็เฮ็ดแหละ
แม่น โอ้หนาวเนาะมื้อนี้กะ มื้อวานนี่ก็ป๊าดลมแฮงเนาะพ่อเนาะ
เจ้า
เมื่อวานนี้เฮาก็บ่ได้มาทางนี้ลมแฮงขับรถมันยาก
แห้งแต่เช้าพุ่นแห้ง
แบบขับรถถอยหน้าถอยหลังลมแฮงเกิน หนาวเหลือเกิน หนาวซื่อๆก็ไคอยู่แบบลมพัดขี้ฝุ่นปู๊
เย็นนี่ลม
ลมพัดขี้ฝุ่นเป็นงูนเป็นงูนมา
ฝุ่นเป็นงูนเป็นงูน
จนว่าแค้นพี่น้องเอ้ย
จ้าจ้า
อยู่บ้านเฮาก็อันนี้ถือว่าโชคดีเนาะทางสาวแต๋วเพิ่นฉีดน้ำมันก็บ่ค่อยควนพี่น้องเอ้ยนี่เนาะเพิ่นก็เอาโต๊ะมาตั้งอยู่บ่อนนี่เวลากินข้าวกลางเว้นเนาะหรือว่านั่งดิ่งนั่งเซาถ้าว่าเป็นหน้าแล้งเนาะยามร้อนนี่ ดีเนาะมีร่มไม้อยู่หน้าเฮือนหน้าซานแต่ว่าเป็นยามหนาวนี่บ่ค่อยอยากเข้าร่มปานใดเนาะเพราะว่ามันก็หนาว หนาวจนว่าสั่น
ฉันก็
<laughs> เฮ็ดเวียกมันก็บ่เมื่อยแล้วมัน
ขี่รถก็หนาวแต่เช้า
ไกลบ่เฮือนพ่อน่ะ
อยู่บ้านอื่นเด้ก็อยู่บ้าน
อ๋อพ่ออยู่บ้านอื่น
บ้านนกไส
โอ้บ้านหนองไทร
เออบ้านก็เพิ่นจะพาเฮือนนั่นแหละขึ้นตะฟัง
เฮือนแม่เฒ่าเกิง
เออไม่เท่าเกิ
โอ้ขอถามหน่อยพ่อแม่เฒ่าเกิงนี่เรายังอยู่อยู่บ่
อยู่เลยวันนี้คือเห็นรถจอดนะ
เพราะว่าแต่ก่อนทั้งลูกก็เคยไปหาเพิ่นอยู่แม่เฒ่าเกิงนะ
จ้าจ้า
เคยไปแอ้มฝาเฮือนให้เพิ่นอยู่
เออแม่นน่ะชื่อไฟอันนั้นไฟแสงแดดแสงยังเขาเห็นอยู่เพิ่นซื้อมา
เพราะว่าก็บ่ได้เข้าไปหาเพิ่นก็โดนนานพอสมควร
วันนี้ก็เห็นอยู่ได้รถเข้าไป
อ๋อบ้านหนองไทรมาแต่บ้านหนองไทรเนาะคิดว่าคนในบ้านนี่ เพิ่นอยู่กับไผซะตอนนี้
อยู่ผู้เดียว
โอ้เป็นตาอีตนเราเนาะ
บ่มีลูกหลาน
จื้อช่วงหนึ่งน่ะไปหาเราน่ะ มีหลานเราผู้หนึ่งผู้หญิงน่ะมาหามาอยู่นำว่าซั่น
โดย
กลับอีกแล้วบ่
จักไปใช่บ่เห็น ບໍ່ ຂ້ອຍນີ້ແຫຼະເກາະ ຂ້ອຍນີ້ເກາະເກີຍໃຫ້ນີ້ ມຸງຫຍ້າ.
ເຮັດໃໝ່ອີກແລ້ວ?
ບໍ່ ເຮັດເກົ່າຫັ້ນແຫຼະ ຕົວມຸງຫຍ້າ.
ອໍ ໂດຍ ໂດຍ.
ຕະກີ້ໃຫ້ເພິ່ນຊ່ວຍແຕ່ເຮືອນຫຼັງນັ້ນ ອັນນັ້ນກໍເພິ່ນຊ່ວຍ ເພິ່ນເຮັດໃຫ້ເດ້.
ໂດຍ.
ແລ້ວກໍຂ້ອຍໄປເກາະເອົາຫັ້ນ ຂ້ອຍໄປເກາະເອົາ.
ຕາອີ່ຕົນລາວເນາະ ເຖົ້າແລ້ວຢູ່ຜູ້ດຽວ ຈັກຊິ ຄືໄປແຕ່ກ່ອນນະ ຖາມໄປມື້ໃດກໍກິນແຕ່ເຂົ້າກັບຕຳໝາກເຂືອ.
ເອີ ເທົ່ານັ້ນແຫຼະ. ເຖົ້າແລ້ວ
ແຕ່ວ່າລາວກໍຖືວ່າແຂງແຮງເນາະ.
ແຂງແຮງເຕີບເລີຍ.
ຫູລາວກໍເວົ້າກໍບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ຍິນປານໃດເນາະ.
ບໍ່ແລ້ວ
ເວລາເຮົາຖາມລາວນີ້
ບໍ່ຈັກທີ່ບໍ່ຈັກແດນ
ຖາມຢ່າງຕອບຢ່າງ ເພາະວ່າລາວບໍ່ໄດ້ຍິນເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ຍິນ. ລາວເປັນຄົນ
ໂອ້ ດີເນາະ ໄດ້ຮູ້ຖາມຂ່າວຄາວແມ່ເຖົ້າເກິ່ງ. ລາວຊື່ເກິ່ງຫຼືຊື່ຫຍັງພໍ່?
ຊື່ຄຳເກິ່ງ ຊື່ລາວ
ຄຳເກິ່ງ.
ເອີ ໂອ້ ຊື່ເກິ່ງນັ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ ເຮົາຄິດ
ແມ່ເປັນແມ່ກູດ ແມ່ກູດ
ແມ່ກູດ. ເປັນຫຍັງຄືວ່າແມ່ກູດພໍ່?
ອ້າວ ແລ້ວເອົາລູກລ້ຽງ ເປັນລ້ຽງແລ້ວລູກມັນໜີປະ.
ອໍ ເອີ້ນວ່າແມ່ກູດ.
ເອີ ເອົາລູກທີ່ບ້ານໃນເຊືອກມາລ້ຽງ.
ແມ່ກູດ ເພາະວ່າກະ
ແຕ່ລູກໄດ້ຜົວແລ້ວໜີປະລາວ. ຊວນຂາຍນາຂາຍຫຍັງແລ້ວກໍໄປ.
ຕອນນີ້ນາລາວກໍບໍ່ມີບໍ່ບັດນີ້?
ບໍ່ມີແລ້ວ.
ໂອ້ ເປັນຕາອີ່ຕົນເນາະ.
ເຂົ້າສານສອບໜຶ່ງ.
ໂດຍ
ອັນນັ້ນເຄິ່ງສອບເນາະ.
ໂອ້ ຊ່ອຍກັນເນາະ ອີ່ຕົນລາວ. ຄືວ່າລະ ສົມມຸດວ່າເຂົ້າໃຫ້ລາວສອບໜຶ່ງກໍຈົນເມື່ອຍ ເພື່ອຊິກິນເບິດເນາະ. ປາດ ພີ່ເນາະ ທາງຊ່າງເພິ່ນກໍລົງມືແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທາງບ່າວປີເພິ່ນກໍປາດໂທ້ ສອງກ້ອງເລີຍ.
ໂດຍ.
ປາດ ມືເຈົ້າຊິບໍ່ໃຫ້ວ່າງເດ້ ມືເຈົ້ານີ້ເນາະ.
ໂດຍ ຜູ້ສະບາຍດີເດີເນາະ.
ໂດຍ ມາຜູ້ດຽວບໍ່? ນາງເອກເດ້ຊະ?
ນາງເອກລົງໄປ ມື້ນີ້ວັນສິນ ວັນພະ.
ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນເໝົາສອງເລີຍ.
ຄົນຝາກເພິ່ນເງິນ ບ້ານສາວແຕວ.
ມື້ອື່ນວັນຈັນ ວັນຄານ ວັນພຸດນະແມ່ນບ້ານສາວຝົນເນາະ. ມື້ນີ້ບ້ານສາວແຕວ ສ້າງມາວັນອາທິດພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ລົມພັດເຢັນຈ້ອຍໆ ເພິ່ນ ນ້ອຍເພິ່ນ
ເຮັດວຽກຈັກໜ້ອຍໜຶ່ງກໍໄດ້ຖອດເສື້ອແຂນຍາວໄວ້ເນາະ ມັນໜາວ ມັນຮ້ອນເນາະ ຕອນນີ້ມັນໜາວ.
ໂອ້ ຫາຄົນແຮງໄວເດ້.
ແຕ່ກ່ອນເດ້ຊະ? ເອົາ ສ່ຳເກົ່າ ເພາະວ່າຜູ້ໜຶ່ງຢຸດແລ້ວເພິ່ນມາແທນເດ້ນີ້.
ຫົວໜ້າຄືເກົ່າເນາະ.
ເຂົ້າໄປທັກທາຍ ມາຟັງ
ສອງລໍ້
ເພິ່ນຫາກະເອົາຊາຍເນາະ ຕວງເນາະ ສອງລໍ້ກ່ອນເນາະ.
ສອງລໍ້ຕໍ່ປູນສອບໜຶ່ງບໍ່ນີ້?
<laughs>
ຖາມເພື່ອໄດ້ສູດ.
ເພິ່ນເທື່ອຢາກເຮັດເອງບໍ່ສາວນວນ?
ເຮັດເອງໄດ້ ຂ້ອຍໄດ້ ທີ່ຂ້ອຍໄດ້ເຮັດເອງເດ້ຈ້ະ ເວລາສຸກເສີນເນາະ.
ໄດ້ຕໍ່
ປາດ ພີ່ນ້ອງ ຜູ້ລົມ ເບິ່ງຜ້າກັ້ງເຮືອນສາວຝົນພັດ ຜູ້ ວ່າລົມແຮງສ່ຳໃດ. ເພາະວ່າປູນທີ່ມາກ່ອນເນາະ ເພິ່ນກະຢ້ານວ່າມັນແຂງມັນອີ່ຫຍັງ ຕ້ອງໂຕມາກ່ອນໃສ່ກ່ອນ ມາທີຫຼັງໃສ່ນຳຫຼັງເນາະ.
ບໍ່ຮ້ອນບໍ່? ອັນບໍ່ມີອັນແຮ່ປົນບໍ່? ໄດ້ຢູ່ດອກເນາະ. ຖ້າເຮົາໂບກຍັງວ່າອັນ
ໂບກຍັງເນາະ. ສະບາຍດີເດີ. ໂດຍ ໂດຍ ເຄື່ອງ ໂດຍ
ໂອ້ຍ ທັງເຢັນທັງໜາວ
ບ້ານເນາະ.
ຕັດເຄິ່ງໄດ້ບໍ່ພໍ່ນີ້? ໂອ້ ເສຍດາຍກະສອບມັນເນາະ.
ກະສອບ
ຕັດປາກເອົາ ພໍ່ຊ່າງເອີຍ.
ບາງຄົນນີ້ເພິ່ນນີ້ເອົາສອບໄປໃສ່ຖ່ານເນາະ.
ໄວ້ຂາຍນຳ
ໄວ້ຂາຍໃຫ້ຄົນເຮັດຖ່ານເນາະ.
ແມ່ນ.
ເຮັດຖ່ານເຮັດຫຍັງເດ້.
ເຈົ້າກໍເອົາໄວ້ເອງເນາະ ຊັ້ນກະ
ຊື້ນຳພໍ່ຊ່າງ ພໍໄດ້ຢາດູດນະ.
ເທົ່າໃດກໍຂາຍໄດ້ເນາະ.
ຂາຍບໍ່ໄດ້ເດ້ ແຖວບ້ານ ມີໃຜຊື້ເດ້.
ໂອ້ ບໍ່ມີໃຜຊື້ບໍ່?
ມີແຕ່
ເອົ້າ ກໍວ່າ
ທາງ
ຂໍກັນເນາະພໍ່ເນາະ.
ບໍ່ມີໃຜເອົາຊ້ຳຈັກບໍ່?
ໂອ້ ຄົນໃສ່ຖ່ານກໍໃສ່ສອບແດງ.
ທາງບ້ານເຮົາບັດຊື້ຍາກເດ້ ຫາຊື້ຍາກເດ້.
ໃສ່ສອບເລີຍດຽວນີ້ນະ. ສອບອັນແດງໆເນາະ.
ເພາະວ່າຖ້າສອບອັນນີ້ກໍອີກລາຄາໜຶ່ງເດ້ ແຕ່ບ້ານເຮົາຊິນິຍົມໃສ່ສອບສະມິນ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ບໍ່ມີໃຜໃສ່.
ໂອ້ ເພິ່ນກໍເລີຍຕັດເຄິ່ງ ຕັດເຄິ່ງເນາະ. ໂອ້ ຖ້າທາງບ້ານລູກນີ້ຕ້ອງໄດ້ເກັບໄວ້ຢ່າງດີ.
ແມ່ນເລີຍ.
220 ສອບປູນ.
ເກັບໄວ້ ໄວ້ໃສ່ຖ່ານ.
ແມ່ນ ເກັບໄວ້ ຖ່ານຢູ່ໃນກະສອບກໍໄດ້.
ຫາກັບມາສາມຄົນເນາະພໍ່ເນາະ.
ເອີ
ອີກສອງຄົນ
ສອງຄົນ.
ໂດຍ ຍົກຈາກຢູ່ດອກ ສາມຄົນນະ
ໄວ. ໂອ້ຍ ໜາວເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ລົມເນາະ.
ໜາວແທ້ໜາວວ່າ
ເນາະ. ເບິ່ງຕົ້ນໄມ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ວ່າລົມແຮງສ່ຳໃດ.
ທັງໜາວທັງເຢັນ.
ຖ້າວ່າຢູ່ຕາມຕົວເມືອງນີ້ ໜາວກໍໄຄຢູ່ເນາະ ມັນບໍ່ຄວັນຂີ້ຝຸ່ນ.
ແມ່ນ
ແຕ່ອັນນີ້ ປາດ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ລົມກໍລົມແຮງອີ່ຫຼີເນາະ.
ສາມຜືນຍັງເຢັນຢູ່. ຂັບລົດນ້ອຍມາແຮງຈັງເລີຍ.
ໂອ້ຍ ລົມ.
ເຈົ້າຄິດເບິ່ງສະຫວ່າງລາວຂັບ 40 ມາຕັ້ງແຕ່ດົນໆ ຫາກໍຮອດ.
ລົດໃຫຍ່ເທົ່ານີ້
ຂັບໄວກໍບໍ່ໄດ້ເນາະ ລົມພັດ
ແມ່ນ ບາງເທື່ອນີ້
ຕົກຄອງພຸ້ນ
ລົດຈົນຢາກປິວ.
ຜູ້ແມ່ນຄືທາງແມ່ເບົາໄລເພິ່ນບໍ່?
ແມ່ນບໍ່?
ຄືແທ້ ຂ້ອຍຈື່ສົ່ງ
ຈື່ສົ່ງ ວ່າ
<laughs>
ຈື່ຮອດສົ່ງ.
ແມ່ນ.
ລາວ
ຖ້າເບິ່ງນຳກັນນະ ເບິ່ງນຳກັນນະ ແມ່ນບໍ່ແມ່ນນະ?
ເຈົ້າແມ່ນບໍ່?
ຂ້ອຍຈື່ສົ່ງຂ້ອຍນະ.
ຂ້ອຍວ່າ
ແມ່ນ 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 ແມ່ນ.
ກົ້ມໜ້າກົ້ມຕາໄປທາງໃດເດ້?
ເອີຍ ເບົາໄລບໍ່? ເອີ ແມ່ນ. ໂດຍ ເອົ້າ ສະຫວ່າງມາຈື່ສົ່ງເພິ່ນວ່າ ເຈົ້າກົ້ມໜ້າລົງ.
ໄປໃສນະ?
ແມ່ນ ຂ້ອຍວ່າ
ໄປເຮືອນແມ່ເຖົ້າ.
ໂອ້
ເຮືອນແມ່ເຈົ້າບໍ່?
ມື້ໜ້າເຈົ້າປ່ຽນສົ່ງໃໝ່ເດີເດີ. ສະຫວ່າງລາວວ່າຈື່ສົ່ງເຈົ້າ <laughs> ກິນນີ້ ເຈົ້າກົ້ມໜ້າລົງ ເຂົາວ່າບໍ່ແມ່ນເມຍບໍ່ໄລວ່າ ຈື່ສົ່ງວ່າວ່າ.
ລາວແບບມີແບບນັ້ນເດ້
ເປັນເອກະລັກ
ເດ້.
ເອີ ສົ່ງເປັນເອກະລັກ ເຮົາເລີຍຈື່.
ແລ້ວໄປນຸ່ງລຽບໆ ອະ.
ທາງສາວບຸນຫຼາຍກະຊິໃຫ້ທາງຊ່າງເພິ່ນເຮັດວຽກເຮັດງານເນາະ ກະຊິບໍ່ລົບກວນເພິ່ນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ປາດ ມາທາງນີ້ທາງສາວແຕວເພິ່ນກຳລັງຈູດຂີ້ເຫຍື້ອພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເອົາໃນໃຫ້ຮຽບຮ້ອຍ. ໝາກກະບົກກະເວກເຈົ້າໄປອອກເດີ ສາວແຕວເດີ.
ບໍ່ເປັນຕາກິນໄດ້ບັດນີ້ເນາະ. ນີ້ເນາະ ເພິ່ນເຮັດຕັ້ງໄວ້ກະຍາມໜາວກະມີຄຸນປະໂຫຍດຫຼາຍຢ່າງ ບ່າວຖາເອີຍ ຜູ້ໄດ້ນັ່ງຜິງໄຟ ໝົກໃນໝາກຂາມເນາະ. ຖ້າວ່າໝາກຂາມສຸກແລ້ວ ປາດ ບ້ານເຮົານີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັກຂະໜາດໃນໝາກຂາມ ນັ່ງເຝົ້າກອງໄຟ ຫຼືວ່າມັນຕົ້ນເນາະ. ທາງຊ່າງເພິ່ນກໍມາແທກແລ້ວເນາະທຸກຄົນ ແທກແລ້ວເນາະ. ແທກເລີ່ມກໍ່ແລ້ວເນາະ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖ້າວ່າຜິດພາດ ທາງສາວບຸນຫຼາຍກໍຈະໄດ້ຂໍຈົບຄລິບກ່ອນເດີ ໄວ້ພົບພໍ້ກັນຄລິບໜ້າ ຜິດພາດປະການໃດກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ. ເຂົ້າມາແລ້ວກໍຝາກກົດໄລກົດແຊ ເບິ່ງໂຄສະນາ ບໍ່ຂ້າມໂຄສະນາໃຫ້ສາວບຸນຫຼາຍເດີ. ສຳລັບຄລິບນີ້ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.